สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งสะใภ้โรมาเนียเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดผัดหอยลายกินกับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะทุกคน เป็นข้าวใหม่ ว่าหัวหน้าเพิ่นเอามาต้อนเนาะ อันข้าวใหม่เพิ่นเกี่ยวข้าวก็เลยแบบได้ข้าวใหม่มานึ่งเนาะ หอมๆ ข้าวใหม่ ก็เลยคิด มีหอยลายอยู่ในตู้เย็นเนาะ ก็เลยสิมาผัดพริกเผากินกับข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆ เลย ปกติแล้วก็จะกินกับข้าวเจ้าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิพิเศษ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะเป็นข้าวเหนียวใหม่ๆ นะทุกคน มันกำลังหอม เพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วเนาะทุกคนเนาะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีข้าวใหม่เข้ามาละ แต่ว่ามันก็ยังหลายๆ ยังหลายคนก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ มันจะเป็นข้าวดอ ข้าวปี ข้าวกลางซี้นะทุกคน นี่ หอมๆ เป็นข้าวหอมเลย หอมข้าวใหม่เนาะ อันนี้นึ่งหน่อยหนึ่ง นึ่งเพื่ออันลูกๆ เฮาเลยเนาะ แบบเพิ่นสิได้ซีมข้าวใหม่เนาะ อ่อนๆ ทุกคน นึ่งแป๊บเดียวหนึ่งก็ได้แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นข้าวใหม่ หอยเฮาต้องล้างให้สะอาดเด้อทุกคน เพราะว่ามันจะมีขี้ดินเนาะ อันนี้เฮาสิใส่ผสมประสานเลย แบบว่ามักอันใดก็ใส่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้เฮาเก็บโหระพามาแต่สวน ก็เลยเห็นขิงก็เลยสิใส่ขิงไปนำเนาะทุกคนเนาะ แล้วแต่มักเด้อทุกคน บางคนก็บ่ใส่ อันนี้มักแบบ รสชาติมันจะไปฆ่ากลิ่นหอยแด่นะ ถ้าเฮาใส่ขิง หรือว่า เพราะว่าใส่ขิงย้อนหยัง เพราะว่าบ่มีหัวหอมใหญ่เนาะ ก็เลยใส่ขิง เพราะว่ามันจะลบกลิ่นคาวได้นะทุกคน ช่วงนี้เวียกยุ่งหลายเนาะทุกคนเนาะ สิมาแต่งกินก็บ่ทัน อีกเดือนหน้าก็สิเกียมย้ายบ้านแล้วเนาะ เกียมย้ายบ้านก็สิได้เกียมแพ็คของอิหยังละ แต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเลยทุกคน เอ้ย ยุ่งอีหลี ตอนเช้าก็จะตื่นแต่เช้าเนาะ เพราะว่าพาน้องหมาไปย่างเนาะทุกคน ก็เลยแบบว่าแวะเก็บผักโหระพาบ้านเอื้อยมาเลย อันนี้เฮาสิใส่พริกเผา บางครั้งก็ซื้อพริกเผาแม่ประนอมเนาะ มื้อนี้บ่มี ก็เลยใส่สูตรนี้ สูตรนี้ครั้งแรกที่ว่าใส่ก็แซ่บคือกันเนาะทุกคนเนาะ เฮาจะเฮ็ดรสชาติแบบเผ็ดๆ เดี๋ยวเฮาสิบ่ใส่หยังหลายเด้อทุกคน หอยมันก็มีกลิ่น แบบมีรสชาติของความเค็มอยู่แล้วหั้นนะ ใส่น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่น้ำตาล เพราะพริกเผามันหวานแล้วเนาะทุกคนเนาะ เติมด้วยผักโหระพาลงไปเลยกับต้นหอมเนาะทุกคนเนาะ ต้นหอมก็หอมที่เฮาเก็บ โหระพาก็เฮาปลูกไว้เนาะ มันก็แบบ ถ้าเฮาซื้อนะก็จะมัดหนึ่ง 5,000 ละ ต้นหอม 5,000 อันนี้ 5,000 ก็เป็น 10,000 ละ ต้นหอมบ่ได้เนาะ 5,000 มัดละ 10,000 ละทุกคน ความแพง ส่ำนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะ ง่ายๆ เนาะทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย บ๊ายบายทุกคน